ช็อกวงการหมอลำอีกแล้วครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการหมอลำให้กับวงการไอดอลของภาคอีสานนะครับ โดยช่อง ที เอ็น เอ็น นะครับ ช่องใหญ่ ที เอ็น เอ็น มีผู้ติดตาม หกจุดสามห้า ล้านคนนะครับ ได้ทำข่าวเกี่ยวกับการลงทุนนะครับ
ระยะหลังมานี้เนี่ยเราจะได้เห็นบรรดาแบรนด์
ไม่ใช่ข่าวบันเทิงนะครับ
หรือว่าธุรกิจต่างๆ
ช่องที
ก็ไปทาบทามเหล่าคนดังไอดอลภูทรเนี่ยมาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่บ่อยครั้งนะคะล่าสุดในฝั่งของเถ้าแก่น้อยก็เช่นเดียวกันค่ะเดินหน้า idol marketing นะคะไปคว้าตัวคุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเป็น brand ambassador เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอ็นเอ็น ข่าวสายบันเทิงนะครับได้ทำข่าวธุรกิจเกี่ยวกับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอ่าเพชรบ้านแพง ซึ่ง ผลิตภัณฑ์เถ้าแก่น้อยครับได้ดึงตัวน้องอุ๋งอิ๋งมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ
หวังจะเจาะเปิดประตูเข้าสู่แดนอีสานนะคะเข้าไปสู่กลุ่มคนรุ่นใหม่ก็คือวัยรุ่นแล้วก็กลุ่มคนวัยทำงานด้วยนะคะ
ได้ดึงน้องอุ๋งอิ๋งมาเป็นพรีเซนเตอร์ เพื่อสิดึง ตลาด
สำหรับคุณปรมินทร์จาวลาผู้อำนวยการสายงานการตลาดบริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชนเปิดเผยค่ะ
และแบรนด์นะครับ เพื่อจะดึงนะครับ
ว่าบริษัทได้ใช้กลยุทธ์หลักอย่าง idol marketing ต่อเนื่อง
ยอดขายนะครับ
เพื่อเชื่อมระหว่างแบรนด์ไปยังผู้บริโภคและก็สร้างการรับรู้ให้แบรนด์เถ้าแก่น้อยเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคทุกกลุ่มเป้าหมาย
ของภาคอีสาน ซึ่งเติบโตได้ประมาณสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ทางเถ้าแก่น้อยก็มองเห็นว่าตลาดภาคอีสานสามารถ
โดยใช้ไอดอลแต่ละคนให้เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ และก็เป้าหมายที่จะมุ่งไปซึ่งเน้นการวางกลยุทธ์ให้ตอบโจทย์ผู้บริโภครวมไปถึงทำการตลาดเพื่อสร้างสีสันให้แก่วงการตลาดสาหร่าย
สามารถนะครับ เติบโตได้มากกว่านี้ เลยตัดสินใจดึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับมาเป็น พรีเซนเตอร์นะครับ
และสร้างการรับรู้ให้แก่กลุ่มผู้บริโภคคนรุ่นใหม่ที่มีไลฟ์สไตล์หลากหลายนะคะโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นภาคอีสานค่ะ
ของผลิตภัณฑ์ ซึ่งช่องที เอ็น นะครับได้ทำข่าวน้องอุ๋งอิ๋งเป็น ช่วงข่าวนะครับ เป็นข่าว
อืม
จึงคาดว่าการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ใหม่คุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ช่องทางธุรกิจ
หรือว่าคุณรัตนาพรอุดทุมในครั้งนี้ถือเป็นการสร้าง
ซึ่งช่องตรงนี้นะครับปกติน้องอุ๋งอิ๋งจะอยู่ใน
brand awareness ที่ช่วยผลักดันยอดขายได้ค่ะ
พื้นที่ของข่าวบันเทิงครับแต่น้องอุ๋งอิ๋งเดี๋ยวนี้มาอยู่ในช่องทางของข่าวธุรกิจ
และก็คาดว่าจะช่วยขยายช่องทางร้านค้าปลีกดั้งเดิมหรือว่า traditional trade ของแบรนด์เถ้าแก่น้อยในท้องถิ่นทุกอำเภอ
การลงทุน
คือให้ครอบคลุมยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในภาคอีสานภาคเหนือตอนล่าง
เป็นช่องข่าว ธุรกิจเกี่ยวกับการลงทุนส่งเสริม
รวมถึงเข้าถึงไลฟ์สไตล์กลุ่มลูกค้าเป้าหมายวัยรุ่นวัยทำงานภาคอีสาน
การตลาดเพื่อส่งเสริมผลิตภัณฑ์ของเถ้าแก่น้อย
และผู้บริโภคที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งหมอลำได้มากขึ้นด้วยนะคะ
ได้มา
แคมเปญเจาะภาคอีสานครั้งนี้บอกว่าเป็นครั้งแรกของเถ้าแก่น้อยเลยนะคะ ที่เน้นเจาะไลฟ์สไตล์ลูกทุ่งเพื่อตอกย้ำว่าแบรนด์เถ้าแก่น้อยสามารถเข้าถึงคนทุกกลุ่ม
เพื่อมาเป็น พรีเซนเตอร์ครับเพื่อบุกตลาด ทางภาคอีสาน
ก็เตรียมสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้บริโภคก็จะมีการจัดกิจกรรมพิเศษ
ข่าวนี้เป็นข่าวของ
มินิคอนเสิร์ต and fan meeting ด้วยนะคะขณะเดียวกันถือว่าเป็นการขยายช่องทางร้านค้าปลีกดั้งเดิมให้ครอบคลุมทั่วภาคอีสานก็
ช่อ ง ทีเอ็น เอ็น ซึ่งแน่นอนนะครับเถ้าแก่น้อย คงสิมีคอนแทคกับทางช่องนะครับ
เป็นอีกช่องทางที่มีบทบาทสำคัญค่ะ
ถึงได้นำข่าวนี้
ปัจจุบันเถ้าแก่น้อยบอกว่ามีส่วนแบ่งตลาดสาหร่ายในช่องทางนี้อยู่ที่ร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ
ออกไปลงช่องทางธุรกิจได้ เป็นที่หู้กันครับถ้าจะทำข่าวช่องธุรกิจนี่
ก็เป็นหนึ่งในช่องทางที่มีโอกาสในการเติบโตของผลิตภัณฑ์ได้อีกมากด้วยค่ะสำหรับเถ้าแก่น้อยถ้าย้อนกลับไปการใช้กลยุทธ์ Idol Marketing เชื่อมระหว่างแบรนด์ไปไอดอลไอดอลไป
มันต้องเป็นเรื่องสำคัญครับเกี่ยวกับ บริษัทเขาจริงๆทำให้ ผู้ที่จะมาซื้อหุ้นหรือผู้ที่มาติดตาม
ไอดอลไปผู้บริโภคเนี่ย
หุ้นของ
ก็เป็นการสร้างการรับรู้เข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ผ่านมาก็จะมีไปนับนับดูนะ
บริษัทเถ้าแก่น้อยหรือในเครือซึ่งเป็น แบรนด์ระดับโลก ได้รับรู้ว่า ทางแบรนด์เถ้าแก่น้อยได้มี
มีสี่หนุ่ม เอฟโฟร์ หกสาว บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท
product อะไรได้มีแคมเปญอะไร
เซฮุน เอ็กโซ
มี
อ่า
นี่คุณ
ค่ะ
แผนการตลาดอย่างไร
กราฟคณาวุฒิชีพฤกษ์นุนิวชวรินทร์เป็นต้น
เพื่อให้ ผู้ที่จะมาร่วมลงทุนหรือผู้ที่
อ๋อ
ไปที่คนเยอะจริงๆ
จะมาซื้อหุ้น มีความไว้ใจนะครับ
ค่ะ
อืม
เขามุ่งมั่นกับ idol marketing มาโดยตลอดนะ
มีความไว้ใจเชื่อใจในแผนการตลาด
แต่ครั้ง
ค่ะ
ของเถ้าแก่น้อย
นี้เป็นครั้งแรกที่เป็นไลฟ์สไตล์ลูกทุ่งนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ
นี่แหละครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยก
อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์และกด
อีกระดับหนึ่งนะครับไม่ใช่แค่เป็นแค่พรีเซนเตอร์ทั่วไปนะครับ ถ้าอยู่ในแบรนด์ระดับโลกของเถ้าแก่น้อยนี่คือ คิดว่าข่าวอีกช่องทุกช่อง ต้องทำข่าวน้องอุ๋งอิ๋งที่เป็นพรีเซนเตอร์ ของผลิตภัณฑ์เถ้าแก่น้อย ทุกช่องแน่นอนครับ เพราะเถ้าแก่น้อยเขาต้องการให้ ผู้ที่อยากจะมาร่วมลงทุนกับบริษัทเขามีความมั่นใจ และเขาก็มั่นใจในตัวของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เขาจึงทำสิ่งนี้จึงกล้าดึงตัวกล้าจ้างน้อง มาเป็น brand ambassador ครับ ไม่ธรรมดาครับแบรนด์นี้ มีศิลปินเกาหลีนะครับ มีศิลปิน อ่าหลายๆคนนะครับ ระดับ top ๆนะครับ ซุปตาร์ระดับ top ๆเมืองไทยทั้งต่างประเทศด้วย ของเกาหลี ไม่ธรรมดาครับน้องอุ๋งอิ๋ง ถ้าใครได้ดูคลิปนี้ให้แชร์ไปนะครับ ให้แชร์กันออกไป ส่งต่อกันออกไปให้เขาไปดูข่าวนะครับ ให้ไปดูข่าว ช่องทีวีที่ทำข่าวของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ที เอ็น เอ็น News เอ่อ ที เอ็น เอ็น เป็นช่วงธุรกิจนะครับ เป็นช่วงของช่องธุรกิจทำข่าวประมาณอ่าสามนาทีสองสามนาที ไม่แปลกใจนะครับทำไมน้องอุ๋งอิ๋งเติบโตมาได้ขนาดนี้ เนื่องจากมีพลัง เอฟ ซี มีแฟนคลับ มีสื่อโซเชียลของเพจบันแพง ของบอสโจ และน้องเองไม่มีอะไรเสียหายนะครับ เป็นศิลปินที่ครองตัวครองกระแส สร้างกระแสได้ในทุกโอกาส ภาพลักษณ์หน้าเวทีหลังเวทีทำให้พรีเซนเตอร์เขาไว้ใจนะครับ เขาไว้ใจนะครับคำว่าแบรนด์ระดับโลกต้องเข้าใจว่านี่นะครับแบรนด์ระดับโลกเวลาเขาเดินการตลาด เขาต้องออกช่องทีวีช่องใหญ่ทุกช่องทำข่าวช่องใหญ่ทุกช่อง ใครที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้เขา ก็ย่อมมีผลตอบรับจากกระแสมวลชน ได้ในระดับหนึ่ง ไม่ใช่ระดับหนึ่งนะครับ ในระดับความน่าเชื่อถือเป็นอย่างยิ่ง และบริษัทเถ้าแก่น้อยจำกัดมหาชนนี่ ก็ต้องไว้ใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ให้น้องเป็นพรีเซนเตอร์เป็นผู้สนับสนุนในฤดูกาลนี้นะครับ ถ้าผลตอบรับดีไม่แน่ครับ ปีหน้าอาจมีต่อ และแบรนด์อื่นๆ สิเขามา support น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกอย่างแน่นอน ผมไม่ได้ทำคลิปมาเกือบเดือนแล้วครับ นี่เป็นคลิปแรกของเดือน มันบ่มีเวลาครับ มันบ่มีเวลาเฮ็ดแต่มาเจอข่าวนี่อดเฮ็ดบ่ได้ครับ มันต้องทำจริงๆ มันเป็นอะไรที่ ผมปลื้มใจนะ ผมเป็น เอฟ ซี น้องคือกัน ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งมา เห็นการเป็นพรีเซนเตอร์เป็นอ่าเป็น หลายๆแบรนด์ครับ ไม่ว่าจะเป็นของกังนัมไม่ว่าจะเป็นของ ไปรีวิวสินค้า อ่าไปโชว์ตัวงานนู้นงานนี้ แต่หนนี้ มันไม่ธรรมดาครับกับแบรนด์เถ้าแก่น้อยนี่ สืบเรื่องมาจากครั้งหนึ่งครับ น้องอุ๋งอิ๋งเคยไปไลฟ์สดนะครับ กับ แบรนด์เถ้าแก่น้อย ยอดขายนี่ถล่มทลายเลยนะครับ จำไม่ได้ว่าไลฟ์ที่ไหนมันไล่ที่ร้อยเอ็ดหรืออยู่ไสนี่แหละ ของเถ้าของเถ้าแก่น้อยเนี่ย มีแฟนคลับ เอฟ ซี เข้าไป support น้องมาก นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ การตลาดเขามองเห็น เฮ้ยทำไมเด็กคนนี้มันสร้างยอดขายให้ภายในหนึ่งชั่วโมง มี เอฟ ซี มีคนมา ซื้อของอะไรขนาดนี้ แสดงว่าตัวน้องนี่ไม่ธรรมดานะครับ นี่คือพลังของ เอฟ ซี นะครับ ส่วนหนึ่ง ทำไม ช่องไม่เฟิร์นถึงรักน้องอุ๋งอิ๋งมาก ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งไม่ว่าจะเป็นงานวันเกิดงานขึ้นบ้านใหม่งานเปิดวงปิดวง support น้องตลอด เพราะ เอฟ ซี ของน้องแข็งแกร่งนะครับ เอฟ ซี ของน้องแข็งแกร่งและตัวน้องก็ทำให้พ่อแม่ เอฟ ซี รักไง น้องถึงขึ้นมาอยู่จุดนี้ได้ แบรนด์เถ้าแก่น้อยจะเป็นแบรนด์ที่ทำให้น้องโด่งดังขึ้นไปอีก และต่อไปจะมีแบรนด์อื่นๆ แน่นอนครับ อาจจะเป็นรถยนต์หลายๆค่าย ก็ได้อยากตีตลาดทางภาคอีสาน อ่า สไตล์แบบแนวพ่อลูก คู่บุญอ่าพ่อลูกเที่ยวด้วยกัน เที่ยวแบบครอบครัว อาจจะบอสโจอุ๋งอิ๋ง อนาคตเป็นไปได้อย่างแน่นอน และแบรนด์อื่นๆ นะครับสามคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้แหละครับ หลังจากไม่ได้ทำคลิปน้องมาโดนแท่งมันมันบ่มีเวลาว่างเลยครับ ฝากติดตามฝาก นั่นแหละถ้ามีโฆษณาขึ้นก็ดูให้ด้วยนะครับ ก็ฝากดูฝากเป็นกำลังใจครับ ก็จะทำข่าว น้องต่อไปจังสิครับ เป็นระยะระยะ นะครับ เป็นระยะระยะไปแล้วแต่โอกาส ขอบคุณครับ